สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ผมหนุ่มก๊อตแซนสยาม วันนี้ได้มีโอกาสมาเยี่ยมคุณลุงคุณลุงชื่ออะไรครับ
ชื่ออินสมศรีครับ
อะไรนะฮะ
อินสมศรี
อินสมศรี นะฮะที่นี่เขาเรียกตำบลอะไรครับ
ตำบลนาบ่อคำ
ตำบลนาบ่อคำอำเภอเมือง
ตำบลนาบ่อคำ
จ้าตำบลนาบ่อ
อำเภอเมือง
อำเภอเมือง
จังหวัดกำแพงเพชร
ครับ
นะ บ้านเลขที่ลุงอยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ
ที่19
49
19จ้ะ
19
19มีทับไหมฮะ
ไม่มีจ้ะ
ไม่มี
มันทับเท่าไหร่วะ
หมู่
บ่มีบ่มี
บ่มี
บ่มีทับ
หมู่อะไรครับ
หมู่ 12
หมู่ 12
หมู่12นะครับ นี่คุณลุงอายุเท่าไหร่แล้วครับ
77 78เป็นนี่นะ
77ย่าง78นะครับ คุณลุงป่วยเป็นโรคอะไรมาก่อนครับ
อะไรนะ
คุณลุงป่วยเป็นโรคอะไรมาก่อนครับ
มีแต่โรคท้องโรคท้องนะป่วยธรรมดาโรคท้องโรคอันกระเพาะกระเพาะแล้วกระเพาะมันหายดีแล้วทีนี้มันมาเจ็บท้องขึ้นอีกเจ็บท้องมัน จะไปหาหมอ
อืม
ไปหาหมอกำแพงเพชร
ครับ
ไปเรื่อยนะไปสองอยู่ทีละสองสามคืนก็กลับเขาส่งกลับวัดที่นี่มันจะเป็นหนักมันเป็นหนัก
อืม
เขาจะส่งไปเพชรโลก
อืม
ส่งไปโลกว่าที่นี่เพชรโลกเขาก็บ่กล้ารับป่านนี้ก็ว่าจะตาย
ครับ
มันก็บ่ตาย
อืม
ก็เลยมากินยานี่ล่ะก็เลยตัดสินใจมากินยานี่
น้ำสารสกัดเปลือกมังคุด
ครับ
แซนสยามนะครับอืม
เนี่ยตัดสินใจซื้ออันนี้ล่ะมาปัว เสามันเสาย้อนอันนี้ล่ะ
แล้วคุณลุง รู้ทราบมาจากไหนครับว่า
ฮะ
ทราบเรื่องราวเกี่ยวกับน้ำมังคุดแซนสยามมาจากที่ไหนครับ
ก็เขาบอก จะจอมพวกเนี่ยไปน้ำกันเขาบอกว่าเขาจะค่อยไปเขาที่แรกก็ไม่รู้หรอกเขาซื้อมาให้กิน
ใครฮะ เพื่อนบ้านบอก
ผมไม่รู้
อืม
เพราะว่าอันนี้จอมมันบอกมันจะซื้อมาให้กินสั่นก็แล้วเอาเงินให้มันไปซื้อเบิดจะงากวดหนึ่ง
อืม กิน ได้ดื่มขวดแรกแล้วอาการเป็นไงครับ
ขวดแรกกันนึงมันก็ เพราะ ทดเรา ที่แรกอ่ะมันก็เบาเบาเบาท้องมันเจ็บท้องนะ
อืม เจ็บท้องเจ็บท้องนี่เขาเรียกอะไรโรคกระเพาะเหรอครับหรือว่า
เจ็บท้องปวดท้องท้องไข้
เป็น
เป็นโรคอะไรฮะ
อะไรนะไต
เป็นก็ว่าเป็นโรคอีหยังหมอก็บ่เคยบอก
นิ่วในไตจ้ะ
อ๋อ
นิ่วในใจคือที่หมอเขาไม่รับแล้ว
โรคนิ่วในไต
นิ่วในไต จ้าเป็นนิ่วใน
อืม
หูบ่ค่อยดีหมอก็ได้หมอก็บ่บอกเว้ากับหมอ
ไต
คุณผู้ฟังครับ
เว้าบ่แฮง
คุณลุงเขา
เว้าบ่ดัง
หูไม่ค่อยดีนะครับหูไม่ค่อยได้ยิน นี่เวลาพูดต้อง
หูบ่ค่อยดี
พูดดังๆหน่อยนะฮะ <laughs> เนาะ กินขวดแรกดื่มขวดแรกแล้วอาการมันดีขึ้น
ดีขึ้นดีขึ้นเนี่ยก็เบาขึ้นเนี่ยเบาขึ้นก็เลยนำไปเลยกิน2 ขวด
อืม
กิน2 ขวดก็เบาไปเยอะเลยกินก็
อืม
บัด3 ขวดก็กินข้าวแซ่บบาดนะ
อืมครับ
กินข้าวแซ่บเนี่ยก็ไม่แห้งเนี่ยก็เซาไปเลยนะ
อืมครับ เพราะนะคุณลุง บ้านเกิดคุณลุงมาจากที่ไหนฮะคุณลุงพูดภาษาอีสานได้คล่องมาก
มาจาก ที่แรกกันก็อยู่จังหวัดลบสระบุรี มาที่นี่มาได้เมียฝ่ายอีสาน
อืม
ได้เมียอยู่จังหวัดอยู่ชัยภูมิ
อืมก็เลยพูดภาษาอีสานคล่องเลย
อยู่วันอำเภอภูเขียว
อืม
ที่แรกอยู่อำเภอภูเขียวนะที่นี่ก็ได้ย้ายมาอยู่ที่มาตัดอ้อย
อำเภอภูเขียว ครับมาอยู่ที่
มาตัดอ้อยแต่ก็มา
กำแพงเพชรเลย
เลยมาอยู่ที่มาอยู่กำแพงเพชรนี่
ครับอืม
ก็เลยว่าไปเลยชัยภูมิเลยว่าไป เลยบ่กลับ
ครับ
เลยย้ายมาอยู่พี่เลย
ครับ ทีนี้คุณลุงได้ฟังวิทยุบ้างไหมครับ ว่าเวลาเขาสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ย
มัน ผมบ่ค่อยได้ฟังวิทยุดอก บ่ได้ยินวิทยุ ผมไม่ได้ฟังวิทยุก็บ่มีก็จังว่าน่ะไปก็ฉันก็บ่สนใจ
อืม ครับ
ในเรื่องวิทยุก็ได้
อืม
แล้วก็มีแต่เพื่อนแนะนำมา
ครับ
จังลุงยังสิแล้วแนะนำมาจังลุงสาแนะนำมาว่ากินยาตัวนี้ตัวนี้เพิ่น
อืม
กินยามันก็
แนะนำมา
เพื่อนบ้าน
หายกินยาส้มเนี่ยมันหายไปเลย
จ้า
เพื่อนบ้านแล้วเพื่อนบ้านเขาดื่มหรือเปล่าครับ
จะไป แต่ว่ามันหายไปเลยถ้ากินยาส้มเนี่ย
ลืมจ้ะตอนนี้ก็เราก็แนะนำให้เพื่อนบ้านอีกคนนึงที่เป็นเพื่อนกันนี่แหละแนะนำให้กินอยู่ตอนนี้อีกคนนึงคือกัน
ดื่มเหมือนกัน อืม ครับ
เพราะว่าเพิ่นมาถามว่าอาการเป็นใดคือเห็นเราแข็งแรง
ผมก็บ่ฮู้
ครับ
ขนาดทั้งที่เราป่วยจนว่าสิ
ผมก็บ่ฮู้ว่ายานี่มีต่อไป
ว่าบ่รอดแล้วน่ะ
บ่
อืม
ได้ยินข่าวบ่ได้เบิ่งโทรทัศน์
ว่าสิบ่รอดแล้วล่ะ
อ่า คืออย่างนี้ครับลุง น้ำมังคุดเนี่ยไม่ใช่ยานะครับเป็นอาหารเสริม ก็คือช่วยไปฟื้นฟูสภาพร่างกายเราอะให้ดีขึ้นจากที่มันเสื่อมโทรมอะไรเงี้ย นะครับ
ปวดแข้งปวดขาก็เซาเลยล่ะ
ก็คือ
ทีแรกก็ปวดขา
ใช่ครับ ก็คือมันจะ
แต่ปวดขาไปที่นี่ก็มา
ขับสิ่งที่ไม่ดีออก
เก็บท้อง
มาจากร่างกายนะครับ
มาเก็บท้องขึ้นหัวเวียนหัวหนักหัว
อืม
ทื่อ บ่ค่อยนั่นหรอก เดี๋ยวนี้
หนูกินมื้อละขวด
สว่างดี
หนูกินวันละ
ครับ
แต่
ขวด อร่อย
หูเนี่ยบ่ดีจังนะ
หูไม่ดีด้วย
คันหูบ่ดี
ไม่แน่นะครับ
ต่อไปรักษาหู
ดื่มไปเรื่อยๆอาจจะ ได้ยินชัดเจนขึ้น
สายตาก็จะดีขึ้น
นะครับ ทีนี้ คุณลุง พอบอกได้ไหมครับว่าเบอร์โทรศัพท์คุณลุงเบอร์อะไรเผื่อ พี่น้องชาวกำแพงเพชรเนี่ยอยากจะโทรมาสอบถามคุณลุงอ่ะคุณลุงจำเบอร์ตัวเองได้ไหม
ฮะ
เบอร์โทรศัพท์
คุณลุงจำเบอร์โทรศัพท์ตัวเองได้ไหม
จำเบอร์โทรศัพท์ใส่
เบอร์โทรทัศน์เบอร์โทรศัพท์ครับ
บอกนะ
เบอร์โทรศัพท์ใช่บ่มีจำบ่ได้บ่มี
เบอร์โทรศัพท์มีจ้ะมีจ้ะ
เบอร์อะไรครับ
โทรศัพท์
บอก น้องซ้ายบอก
085
อ่ะ
085
085
085
727
727
2851
2851นะครับคุณลุง ชื่อ
ชื่อ
นะ
คุณลุงชื่อ
บอกซื้อ
ไม่หยัง
บอกซื้อเพิ่น
บอกชื่อคุณผู้ฟังหน่อยครับ
เยส ชื่ออิน
ชื่อลุงอิน
ลุ
ลุงอิน
ลุงอิน
งสมศรี
สมศรี
ลุงอินสมศรีนะครับอายุ78ปี
ครับ
นะครับอยู่ที่
บ้านหนองนกกระทา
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 อำเภอเมือง
อำเภอเมือง
จังหวัด กำแพงเพชร
จังหวัดกำแพงเพชร
นะครับคุณผู้ฟังท่านใดที่อยากจะโทรมาสอบถามนะครับคุณลุงอินยินดีนะครับที่จะให้
ตำบลนาบ่อคำ
คำสัมภาษณ์สอบถามได้ทุกเรื่องนะครับเกี่ยวกับ โรคที่คุณลุงเป็นอยู่นะครับ แล้ววันนี้ผม หนุ่มก๊อตแซนสยามนะครับเดินทางมาจากกรุงเทพนะฮะก็จะมามอบน้ำมังคุดแซนสยามให้คุณลุง ไว้รับประทานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ